สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการโอนเงินนะคะ จากเกาหลีใต้นะคะ ไปประเทศลาวนะคะ ผ่านการโอนเงินแบบ MoneyGram นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าต้องการใช้บริการของ MoneyGram นะคะ ต้องติดต่อที่ธนาคารนะคะ ทำการกรอกเอกสารนะคะ ข้อมูลของผู้รับที่ลาวนะคะ ตามดังนี้เลยค่ะ ซึ่งชื่อของผู้รับนะคะ ที่ลาวเราต้องให้ผู้รับนะคะ ไปสอบถามกับเอเจนต์นะคะ ที่เขารับเงินนะคะว่าชื่อนามสกุลสะกดยังไงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าผิดนะคะ จะไม่สามารถรับเงินได้นะคะ เสร็จแล้วก็กรอกเอกสารตามนี้เลยค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาที่แอป SOL Global นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่มุมขวามือบน สามขีดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่บัญชีเงินสกุลต่างประเทศนะคะ แล้วก็กดโอนเงินต่างประเทศนะคะ เสร็จแล้วเลือกมาที่การส่งเงิน MoneyGram นะคะ อัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือเราจะใช้เงินสกุลดอลลาร์เป็นหลักนะคะ วงเงินในการโอนนะคะ ก็คือไม่เกิน แปดพัน ดอลลาร์นะคะ ภายใน สามสิบ วัน ค่าธรรมเนียมนะคะ ถ้าโอนตั้งแต่ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ไม่เกิน สามพัน ดอลลาร์นะคะ เสีย สี่จุดห้า ดอลลาร์นะคะ แต่ถ้าเกิน สามพันหนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ขึ้นไปนะคะ ไม่เกิน แปดพัน นะคะ ก็จะเสียแค่ เจ็ด ดอลลาร์เท่านั้น ระยะเวลาในการที่รับเงินนะคะ สามารถรับเงินได้ภายใน สิบ นาทีหลังจากการโอนนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือชื่อนามสกุลของผู้รับนะคะ ที่ลาวต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากโอนเงินไปแล้วนะคะ แล้วไม่ได้รับเงินนะคะ หรือว่าทางเอเจนต์นะคะ ไม่ปล่อยตังค์นะคะ สามารถโทรไปที่ศูนย์ของ MoneyGram ได้นะคะ ตามเบอร์ที่โทรขึ้นนะคะ สำหรับการหาสถานที่เอเจนต์รับเงินนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะของ MoneyGram ได้นะคะ แล้วก็ค้นหานะคะตัวของจังหวัดนะคะ ก็จะมีขึ้นพื้นที่มาให้นะคะว่าผู้รับนะคะสามารถรับเงินได้ที่ไหนนะคะ จะมีที่อยู่ให้นะคะ ต่อมานะคะ วิธีการส่งเงินนะคะ ก็ไปที่หน้าหลักนะคะ กดส่งเงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ้าเราลงทะเบียนผู้รับไปนะคะ เราก็กดที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ แล้วก็เลือกนามสกุลชื่อนะคะ ที่เราต้องการโอนนะคะ ที่เราผูกบัญชีไว้ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ยอดเงินนะคะ ที่ต้องการโอนนะคะ เช็คดูชื่อนามสกุลผู้รับถูกไหมนะคะ เสร็จแล้วกดยอมรับทั้งหมดนะคะ แล้วกดยืนยันด้านล่าง เสร็จแล้วนะคะ ให้เช็คนะคะ ชื่อนามสกุลผู้รับนะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้นะคะ เราก็เลือกสกุลปลายทางนะคะ เป็น ยู เอส ดี นะคะ ดอลลาร์ แล้วกดถัดไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็คข้อมูลของผู้ส่งนะคะ เช็คเบอร์โทรในเกาหลีใต้ ใส่ปี คศ เดือน วัน ปีเกิดนะคะ แล้วกดถัดไป ใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม สี่ ตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เช็คข้อมูลของผู้รับนะคะ นามสกุลชื่อผู้รับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดยืนยันนะคะ เราใส่เลขบัตรนิรภัยนะคะ สองตัวหน้า สองตัวท้ายนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ การโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดล็อกอินด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วมันจะวนกลับเข้ามาหน้าหลักนะคะ ให้เข้าไปดูนะคะ หมายเลขการโอนเงินนะคะ ที่จะแจ้งผู้รับนะคะ ไปมุมขวามือบนนะคะ สามขีด เสร็จแล้วไปที่ บัญชีสกุลต่างประเทศนะคะ แล้วก็ค้นหาประวัติการโอนเงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะ รายการที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ก็ให้นำตัวเลขนะคะ เจ็ดหลักนะคะ แจ้งทางผู้รับปลายทาง นะคะ หลังจากนั้น สิบ นาทีนะคะ ข้อมูลนะคะ ก็จะถูกส่งไปที่ปลายทางนะคะ ผู้รับสามารถนำตัวเอกสารนะคะ มาติดต่อที่เอเจนซี่นะคะ ธนาคารนะคะ หรือร้านค้านะคะ ที่มีป้ายคำว่า MoneyGram นะคะ ก็สามารถรับเงินได้นะคะ ข้อแนะนำนะคะ ก็คือวงเงินการโอนนะคะ โอนได้ไม่เกิน แปดพัน ดอลลาร์นะคะ ต่อครั้งภายใน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ต้องมีการแจ้งลงทะเบียนนะคะ ผู้รับนะคะ กับธนาคารก่อนนะคะ ถึงจะใช้บริการได้นะคะ สามารถโอนทาง Banking นะคะ SOL GLOBAL นะคะ ไม่จำกัดผู้รับนะคะ แล้วก็สามารถโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารชินฮันได้เหมือนกันนะคะ ค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ตั้งแต่ สี่จุดห้า ดอลลาร์นะคะ ไม่เกิน เจ็ด ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีการหักปลายทางนะคะ สามารถรับเงินได้มากกว่า สองร้อย สกุลนะคะ ของท้องถิ่นได้นะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ของ MoneyGram ข้อควรระวังนะคะ ชื่อผู้รับนะคะ ต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สามารถรับเป็นเงินสดได้นะคะ หลัง สิบ นาทีนะคะ ที่โอนนะคะ หากมีปัญหานะคะ ติดต่อที่ศูนย์บริการลูกค้านะคะ MoneyGram ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ เจ็ด นะคะ ฝากกดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube นะคะ มีตังนะคะ ชินฮันแบงค์ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ Facebook ทั้งสามเพจเลยนะคะ ธนาคารชินฮันไทย ชินฮัน for Thailand แล้วก็ธนาคารเว้นวรรคชินฮันนะคะ ขอบคุณค่ะ